ตัวอย่างที่ ยี่สิบสี่ กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x gx เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวก เจ็ด และ hx เท่ากับ x กำลังสอง ให้หา fogohx สำหรับข้อนี้ก็เป็นการหาฟังก์ชันประกอบ สาม ฟังก์ชัน จากที่ครูเคยพาพวกเราทำก็คือ สอง ฟังก์ชัน แต่ในที่นี้จะพาหา สาม ฟังก์ชันนะครับ ซึ่งก็ไม่ยาก เริ่มต้นจากที่ครูเคยบอกไว้ว่า fog oh เนี่ย เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของวงเล็บแบบนี้ได้นะครับ โดยที่ฟังก์ชันที่อยู่ซ้ายสุด ก็จะเป็นฟัง ฟังก์ชันที่อยู่นอกสุด ส่วนฟังก์ชันที่อยู่ขวาสุด ก็จะเป็นฟังก์ชันที่อยู่ข้างในสุดนะครับ ข้างในวงเล็บสุดเลย นี่คือ hx นะครับ ถัดออกมาก็จะเป็น gx เห็นไหมครับ ถัดออกมาก็จะเป็น g และต่อด้วยสุดท้ายก็คือ f นะครับ เราสามารถเขียนฟังก์ชันซ้อนกัน สาม ฟังก์ชันแบบนี้ได้เลยนะ ทีนี้เริ่มต้นหายังไง เริ่มต้นเราก็ต้องหาจาก สอง ฟังก์ชันที่อยู่ทางด้านขวาก่อน ก็คือ goh เริ่มต้นเราจะหา gohx ก่อน ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า gohx เท่ากับ ghx แบบนี้นะครับ ซึ่ง hx เนี่ย โจทย์ก็กำหนดมาให้แล้วว่ามันมีค่าเท่ากับ x ยกกำลังสอง ตัวนี้ โอเคไหมครับ ดังนั้นครูก็เลยแทน hx ด้วย x ยกกำลังสอง ตัวนี้ ตัวนี้กลายเป็นตัวนี้นะ ซึ่งการแทนค่าในฟังก์ชัน ถ้าในวงเล็บนี้เป็นอะไรนะครับ เราจะนำค่าในวงเล็บนี้ไปแทนค่า x ของฟังก์ชันนั้น ในกรณีนี้เป็นของฟังก์ชัน g เราจึงจะเอา x ยกกำลังสองเนี่ยไปแทนค่า x ในฟังก์ชัน g ก็จะแทนตรงนี้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น gx กำลังสองจึงมีค่าเท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวกเจ็ด ก็คือเราจะเอา x กำลังสองไปแทนค่า x ตรงนี้ กลายเป็นแบบนี้ อ่า เสร็จแล้วนี่คือฟังก์ชัน gohx ทีนี้ไปหารวมกันทั้งสามอัน fogohx จากตัวนี้เราก็สามารถเขียนได้เป็นแบบนี้ แต่จะเห็นว่าไอเนี่ยเราทราบแล้วนะ ทราบจากไหน นี่ไง เห็นไหมครับ ghx ghx มันคือตัวเดียวกัน ซึ่งเรารู้แล้วว่ามันมีค่าเท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวกเจ็ด ดังนั้นตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวกเจ็ด เช่นกัน โอเคไหม จากนั้น f สาม x กำลังสองบวกเจ็ด เราจะนำไปแทนค่า x ในฟังก์ชัน f ซึ่งฟังก์ชัน f คือตัวนี้ fx เท่ากับ x นั่นก็คืออะไรที่อยู่ตรงนี้มาตอบตรงนี้ เพราะฉะนั้น f สาม x กำลังสองบวกเจ็ด จึงมีค่าเท่ากับ สาม x กำลังสองบวกเจ็ด ตามเงื่อนไขของ fx จบ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นการหาฟังก์ชันประกอบ สาม ฟังก์ชันก็ไม่ยาก หาทีละสอง หาตัวนี้ก่อน ได้อะไรผลลัพธ์ออกมา แล้วก็เอาไปรวมกันกับตัวสุดท้ายได้อะไร ผลลัพธ์ก็คือตัวนั้น โอเคนะ อ่ะ ให้พวกเราทำลองทำดูที่ สิบแปด นะครับ ซึ่งครูตัดโจทย์ให้เหลือตรงนี้ออกนะ ครูตัดโจทย์ตรงนี้ออกให้เหลือแค่ fx เป็น x กำลังสองเฉยๆนะครับ ก็หวังว่าพวกเราจะทำได้นะครับ ดูตัวอย่างประกอบเลยนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ข้ามไปดูตัวอย่างที่ ยี่สิบห้า ตัวอย่างที่ ยี่สิบห้า เขากำหนดให้ fgx ก็คือเขากำหนดฟังก์ชันประกอบมาให้ ซึ่ง fgx เนี่ย มันก็คือ fog x นั่นเองนะครับ แต่เขาเขียนมาในรูปแบบของตัวนี้เฉยๆ เขาบอกว่า fgx เท่ากับ x บวกหนึ่ง ถ้า fx เท่ากับ x ลบหนึ่ง แล้ว gx เท่ากับเท่าไหร่ เหมือนกับประกอบมาให้ แล้วบอกชิ้นส่วนอย่างหนึ่งมา เลยถามว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออะไร โอเคไหมครับ ซึ่งต่างกันจากตัวอย่างเหล่านี้นะ ตัวอย่างที่เคยผ่านมาคือให้ชิ้นส่วนมา แล้วถามว่าประกอบกันแล้วได้อะไร แต่ข้อนี้ประกอบมาให้ สอง ฟังก์ชัน บอกฟังก์ชันหนึ่งมา แล้วถามว่าอีกฟังก์ชันหนึ่งคืออะไร อ่า นี่คือความหมาย เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ฟังก์ชันที่เขาให้มาให้เป็นประโยชน์ จาก fx เท่ากับ x ลบหนึ่ง จากนี้เลยนะ ไม่มีอะไร ดังนั้น fgx ตามความหมายของฟังก์ชันอะไรก็ตามที่อยู่ภายในวงเล็บของ f เนี่ย ก้อนนึงเนี่ย เราจะเอาไปแทนค่า x โอเคไหมอ่า ตามที่เรารู้มา เอาไปแทนค่า x ดังนั้นจาก fx เท่ากับ x ลบหนึ่ง fgx ก็เลยกลายเป็น gx ลบหนึ่งโอเคไหมครับ อืม เอาไปแทน เอาไปแทน จากเดิมมันต้องเป็นค่า x ใช่ไหม x x เราก็เอา gx ไปแทน ก็ลบหนึ่งเหมือนเดิม ทีนี้แล้ว x บวกหนึ่งมาจากไหน x บวกหนึ่งก็มาจากที่กำหนดบอกว่านี่ไงครับ fgx เท่ากับ x บวกหนึ่ง ก็นี่ไง fgx มันเท่ากับ x บวกหนึ่ง ก็สองอันนี้มันเท่ากัน ซึ่งมันเท่ากับอันนี้ด้วย เพราะฉะนั้น สองอันนี้ก็เลยเท่ากันไปด้วย โอเคไหมครับ สมบัติการถ่ายทอดนะ สองอันนี้เท่ากันนะ ซึ่งไอเนี่ยเท่ากับไอนี่ เพราะฉะนั้น ไอนี่ก็เลยเท่ากับไอนี่ด้วย เป็นสมบัติการถ่ายทอด โอเค พอเราได้แล้วว่า gx ลบหนึ่งเท่ากับ x บวกหนึ่ง เราก็ย้ายหนึ่งจากลบกลายเป็นบวก กลายเป็นตัวนี้ โอเค เพื่อเราต้องการหา gx ก็กลายเป็น gx เท่ากับ x บวกหนึ่งบวกหนึ่งก็กลายเป็น gx เท่ากับ x บวกสองครับ จบแค่นี้นี่คือคำตอบ โอเคนะ เพราะฉะนั้น ก็เป็นหน้าที่ของเรา ที่ต้องไปทำลองทำดูที่ สิบเก้า นะครับ เหมือนกันเลยกำหนดอะไรมาเหมือนกันนะครับ อาจจะมียกกำลังเพิ่มเข้ามาก็ ลองประยุกต์ดูนะครับ ไม่ยากไม่ยาก โอเคนะครับ หวังว่าพวกเราจะทำได้ ทำเสร็จเอาชีตไปส่งไว้ที่โต๊ะครูนะครับ